สวัสดีครับรักครับ
สวัสดีครับพี่โอครับ
ครับสวัสดีครับรักไม่ได้เจอกันนานเลยรักเป็น อดีตจะเข้ศรทองปีไหนครับเนี่ย
โอเค รักจำปีไม่ได้
<laughs> น่าจะสักประมาณ30กว่าปี
<laughs> จำได้แต่ว่าเข้าค่ายรอบที่หนึ่ง
อ๋อที่มสท
ที่มูลที่จัดเข้าค่ายที่ ใช่ใช่ที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ก็เรียกว่าเป็นมือจะเข้ศรทองได้เข้าค่ายด้วยตอนนั้นนะครับ
ได้เข้าค่ายด้วย
นะครับตอนนี้ก็ยังดีดอยู่ใช่ไหมครับ
ยังดีดอยู่ครับ
แต่ว่าที่จะคุยกันวันนี้ไม่ใช่เรื่องจะเข้แล้วเพราะว่าเห็นของกองเต็มไปหมดอันนี้คืออะไรครับรัก
คือชุดชาครับชื่อชแลมแช่มช้อย
ชุดชาแชลมแชมช้อยทำไมถึงชื่อแชลมแชมช้อยเอ่ย
ต้องเล่าว่าจริงๆที่ทำชาเนี่ยทำในโอกาสครบรอบ10 ปีร้านที่ทำก็คือร้านมังคุดคาเฟ่นะครับ
มังคุดคาเฟ่เป็นร้านของรักอยู่ตรงไหนครับอยู่แถวไหน
ใช่ครับอยู่ตอนนี้อยู่ราชพฤกษ์ครับ
อ๋อครับครับ
เดิมอยู่ริมแม่น้ำตรงภัทราวดีเธียเตอร์
อ๋อพอครบรอบแล้วเราทำชาขึ้นมา
ก็เลยทำแบรนด์ชาอยากให้เกียรติคุณยายก็คือคุณยายชื่อชแลม
ครับ
ก็เลยทำ art souvenir ครบรอบ10 ปีไว้แจกผู้ใหญ่แล้วก็เป็นของที่ระลึกจำหน่ายในร้าน
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลย ทำแบรนด์ชานี้ขึ้นมาแล้วใช้ชื่อคุณยายเป็นชื่อแบรนด์ชาเนี่ยเรา นำเข้ามาจากเยอรมันซึ่งเป็นโรง blend ของเพื่อน
อ๋อ ฮะ
นะความพิเศษคือชาตัวนี้เราสร้างจากงานศิลปะทั้งหมดนะครับ
ฮะ
งานดนตรีกวีแล้วก็ศิลปะ สูตรชาทั้งหมดเนี่ยเราสร้างมาจากความหมายของเพลงไทยเดิมเป็นแรงบันดาลใจในการ
อืม
blend ชาแต่ละตัวชื่อชาก็เลยเป็นชื่อเพลงไทยเดิมด้วยตัวที่หนึ่งจะเป็นบุหลันลอยเลื่อน ชมแสงจันทร์ ลาวคำหอมแสงคำนึง สุดสงวน แล้วก็อาทิตย์ชิงดวง
ทำไมถึงเลือกเพลงเหล่านี้ครับรัก
หนึ่งเริ่มจากชอบก่อนแล้วก็เราพอเล่นได้เงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญคนฟังก็จะคุ้นๆ
อ๋อ
คนฟังก็จะคุ้นๆแล้วที่สำคัญทุกเพลงมีความหมายของชื่อ
อ่า
ดี ก็เลยเลือกเพลงเหล่านี้ก่อน
เมื่อได้ชื่อเพลงแล้วทำยังไงกว่าจะมาเป็นชาได้
ก็แปลความหมายเป็นภาษาอังกฤษส่งให้เพื่อน
ฮะ ฮะ
ซึ่งเขาก็ ตีความหมายแล้วก็ blend กลับมาให้เรา
แปลว่าวัตถุดิบจะเป็นวัตถุดิบที่เยอรมันเหรอฮะหรือว่าเราส่งไป
เป็นมี วัตถุดิบจะมีทั้งไทยแล้วก็ทั้งเยอรมันซึ่งจริงๆฮัมบวร์กครับเป็นเมืองท่าอยู่แล้ว
ที่ฮัมบวร์ก
ตรงนั้นจะ มีวัตถุดิบหลากหลายประเทศเลยมาให้เขาเลือกแล้วโรง
ฮะ ฮะ
blend ก็มีหน้าที่คัดสรรวัตถุดิบเหล่านั้น
ฮะ
blend ให้เรา
ตัวแรกเราแนะนำอะไรดีครับ
ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินอันนี้เบอร์หนึ่งเนี่ยครับ
เบอร์หนึ่งนี่คือชาอะไร
ชื่อว่าบุหลันลอยเลื่อน จะเป็นชาอูหลง green tea peach แล้วก็ red currant
นะอูหลง green tea peach แล้วก็ blackcurrant อันนี้ได้ลองดมดูแล้ว
ครับ
หอมมากแล้วมันมีแหลมแหลมของพีชขึ้นมานิดนึง
ก็หอมแบบหอมแนวผลไม้
หอมเลยผลไม้ฮะ
ครับหอมแนวผลไม้เป็นหลัก
แล้วนี่เราอธิบายเขายังไงครับบุหลันลอยเลื่อนทำไมมันถึง
ก็จะเป็น
มีตัวนี้
ตามชื่อเลยครับ ความหมายคือพระจันทร์ยามราตรี
อื
ก็จะพูดถึง
ม
ความงามของค่ำคืนที่มีพระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า
ฮะ อ๋อแล้วก็ให้คนที่ blend สูตรมาจินตนาการไปนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ขายดี
ใช่ครับ
บุหลันลอยเลื่อนอ่ะตัว
ตัวที่สองจะเป็นชื่อชมแสงจันทร์
ชมแสงจันทร์นะครับ
แต่รักไม่มีตัวอย่าง
เปิดขายดีอีกเหมือนกันหมดเหมือนกัน
ครับ จะเป็นชาขาวผสมกับมะม่วงกับสับปะรด
อะไรเงี้ย อ๋อ
กลิ่นอารมณ์ก็จะเป็น
นวลนวลกลางคืน
บรรยากาศ ค่ำคืนฟังเสียงคลื่นริมทะเล
ตัวที่สาม
ตัว ที่สามคือคำหอม
คำหอม
คำหอมจะเป็นชาเขียวกับ พีชชาเขียวกับมะลิแล้วก็กุหลาบ
อ๋อตัวนี้ก็หอมมากไม่ลองดมแล้วนะครับน่าจะสดชื่นทีเดียว
ครับ ก็เป็นอารมณ์แบบ กลิ่น ใน ช่วงฤดูร้อนกลางทุ่งดอกไม้อะไรทำนองนี้อย่างเงี้ยครับ
แหม <laughs> ตัวที่สี่
ตัวที่สี่จะเป็น แสนคำนึง
ฮะ
ก็จะมาจาก
ไอ้ตัวนี้น่าจะจินตนาการ ยาก
black tea แล้วก็เครื่องเทศอินเดียแล้วก
เออ็
ช็อกโกแลต
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอธิบายเขายังไงอะครับ
อันนี้เราพูดถึง วันวานที่สวยงาม คืออยากให้นึกถึงวันเก่าๆอย่างเงี้ยครับในตัวป้ายทั้งหมดเนี่ยครับ
ในนี้จะมีสูตรด้วย
จะมีบอกความหมายโดยในไว้ว่าแต่ละตัวมีความหมายแบบไหน
ครับแสนคำหนึ่ง
แล้วก็จะมีสุดสงวน ตัวนี้นะครับนะฮะแต่เพิ่นยังไม่
สงวนตอนนี้ก็หมดเหมือนกันขายดีมากอ่ะ
ใช่ครับก็จะเป็น black tea white tea แล้วก็ peach
ฮะ
ตัวนี้จะพูดถึง ช่วงฤดูฝน ที่แบบหอมหวน ให้หวนถึงบางสิ่งบางอย่างเลยทำนองนี้ครับแต่เป็นยามฤดูฝนเพราะพีชเกิดในช่
อืม อ๋อ
วงหน้าฝน
ครับครับ
เนี่ยทุกอย่างมันก็จะมีความหมายแล้วก็ตรงตามฤดูของเขาที่เราวางไว้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวชื่อว่าเบอร์6ชื่อว่าอาทิตย์ชิงดวงนะครับ
อ๋อ ฮะ อาทิตย์ชิงดวงนี่มี
ดาร์จิลิง Black Tea กับมะกรูด จริงๆก็มีความคล้ายเออร์เกรย์ทั่วไปแต่อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็จะเป็นกลิ่นแบบไทยๆใช
อืม น่าจะมีแหลมๆอะไรขึ้นมานิดนึงนะฮะด้วยมะกรูด
่ เนี่ยก็จะพูดถึง เหมือนเพลงเลย
อะ
ว่ากำลังจะลาจากแต่จริงๆแล้วไม่ได้ลาจากเรากำลังจะเริ่มต้นวันใหม่
นอกจากตัวชาแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับงานศิลปะอื่นยังไงด้วยอะครับ
ครับ ในส่วนของดนตรีเนี่ยก็มีได้ทำเพลงสอดคล้องตามชื่อชาต่างๆดังนั้น
อา
หมายความว่าถ้าคนดื่มชาตัวไหนเบอร์ 1 2 3 4 5 ก็สามารถสแกน QR code ที่กล่องชานะครับฟังเพลงบรรเลง เหล่านั้นได้เลย
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเอาขอดูกล่องชาสักกล่องหนึ่งชาบุหลันลอยเลื่อนข้างในจะมีทั้งหมด
6กระปุก
6กระปุก
1กระปุกก็สามารถทำได้1กาปริมาณน้ำ
1 กา
400 ถึง 450 ml
ครับ
แต่ละชนิดเนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วว่าที่ด้านหลังกล่องว่าจะต้องปรุงยังไง
ส่วนผสมยังไงอะไรยังไง
ใช่มีส่วนผสมยังไงรวมถึงนอกจากเพลงแล้วเนี่ยงานศิลปะที่หน้ากล่องชาทั้งหมดก็จะมีศิลปินมาวาดภาพเป็นแนวพุทธศิลป์อย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อฮะ
สอดคล้องกับตัวความหมายของชาด้วย
รูปนี้ก็เป็นรูปที่มีจัดแสดงจริงอยู่ที่
เป็นนามธรรม ใช่ซึ่งแสดงจริงอยู่ที่แกลเลอรี่ชั้น2ของมังคุดคาเฟ่ด้วย
มังคุดคาเฟ่ ไปดูได้ที่มังคุดคาเฟ่นะครับเป็นงาน
ครับเป็นอะคริลิกบนแคนวาสครับ
อ๋อนะครับซึ่ง6รสจะไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวของศิลปะ
ใช่ทุกอย่างก็จะไม่เหมือนกันเลยอย่างที่บอกก็จะเป็นนามธรรมนิดๆพูดถึง
นะครับ แต่บอกรักบอกว่าเกี่ยวกับพุทธศิลป์
ใช่เป็นพูดถึงเรื่องปัญญาเรื่องกิเลสเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ฮะฮะ
อันนี้อาทิตย์ชิงดวงจะพูดถึง
นี่ชัดเจน
จะปัญญาหรือ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเจอทางตันหรืออะไรทำนองเนี้ยครับเขาก็จะมีความหมายสอด
อา อ่า
แทรกอยู่ครับแล้วก็จะมีบทกวีที่อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติท่านเมตตาเขียนให้ครบรอบ10
ก็ ฮะ ครับ
ปี
ครับ
ครับก็จะอยู่ที่กล่องชา
ครับ
ซึ่งก็จะมีเพลงที่เป็นเนื้อร้องจากบทกวีนี้อยู่ใน list ด้วยเหมือนกันใช่ครับ
YouTube ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราดูด้านหลังมันก็จะมี QR code นะครับ
แต่ QR code อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะเพลงเพลงนั้น
ยิงไปที่นี่ก็จะได้ฟังเพลงประจำชาชนิดนั้น
ใช่ ยกเว้นอันนี้จะเป็นชุดรวม
อันนี้น่าสนใจชุดหนึ่งอันนี้คือเป็นชุดรวมที่มีครบทุกรสเลย
มีครบทุกรสเลยใช้หน้ากล่องเลือกเป็นกามนิตวาสิทถีเนี่ยครับก็เป็นผลงานของศิลปินที่เขาวาดไว้แล้วแต่แค่ผมเลือกเพราะว่าเหมาะกับตัวผมเองกับแฟน
อืม อ่าชอบอันนี้มันสื่อได้ถึงตัวเรา
ใช่ว่าเราทำกัน2คนอะไรเงี้ยเหมือนกามนิตวาสิทถีเงี้ยครับด้านหน้าก็จะเป็นภาพนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะมี
ฮะฮะ
list ชื่อชาทั้งหมด
แล้วก็มีเพลง
ที่เมื่อกี้พูดถึงแล้วก็มี QR code
ให้ฟังทั้งหมดเลยในนี้
ใช่อันนี้ก็จะครบทั้งหมดเลยตอนนี้ร้านจริงๆร้านเป็นอาหารไทยโบราณนะครับ
ฮะ
ทำโดยสูตรของคุณยายจากที่วังสวนมังคุดเราก็ใช้ชื่อวังเป็นชื่อร้านแล้วก็
อ่า อ๋อ
ตอนนี้ก็ทำอยู่แต่แค่เดิมเคยอยู่ตรงริมแม่น้ำที่ภัทราวดีเธียเตอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านที่ราชพฤกษ์ปีนี้ก็ครบรอบ
ฮะ
12 ปีพอดี
ฮะฮะ
ก็เริ่มทำ รูปแบบใหม่คือเป็น chef's table อาหารไทยโบราณแต่เสิร์ฟเป็นสำรับนะครับ
โอ้เยี่ยม ครับก็ตั้งแต่กี่คนเป็นต้นไป
เริ่มต้น1คนก็ได้จนตอนนี้ปิดรอบก็ที่10คน
อืมครับ
มีวันหนึ่งมี3รอบรอบเที่ยงรอบบ่าย 3แล้วก็รอบ 6 โมงเย็น
อ๋อ
รอบหนึ่งมี3โต๊ะ
ครับถ้าสนใจอย่างไรเนี่ย เข้าไปที่เพจ
ครับติดตามใช่ในเพจมังคุดคาเฟ่หรือโทรไปที่ร้านสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อน
ใน Facebook นะครับ มังคุดคาเฟ่ ครับเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆก็หา
ก็ดูในเพจได้
ดูในนั้นได้เห็นบอกว่าพิเศษด้วยคือเจ้าของร้านจะ <laughs> มาเล่นดนตรีด้วยใช่ไหม็
ช่วงนี้ก พิเศษคืออยากให้ได้มาถึงร้านมังคุดจริงๆเจ้าของร้านได้เล่นจะเข้ให้ฟังแล้วตัวเพลงเนี่ยก็จะสอดคล้องกับตัวอาหารที่เราเสิร์ฟด้วย
ในแต่ละคอร์สที่อ๋อ
ในแต่ละคอร์สใช่ก็จะทำเป็น3ช่วงช่วง appetizer ช่วงอาหารหลักแล้วก็ช่วงของหวาน
อ๋อนะที่ฟังแล้วน่าชื่นใจมากเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าดนตรีมันไปเชื่อมโยงกับอะไรได้บ้างนะครับโอเค
จริงๆถ้าเราสามารถ นำความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมมีเนี่ยเอาศิลปะอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยเอามาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยศิลปะนั้นน่ะก็จะยืนยาวต่อไป
อืมมัน
อย่างเหมือนที่ผมมีโอกาสได้ทำชาเนี่ยครับก็คิดอยู่แล้วว่าคงน้อยคนที่จะเริ่มได้ฟังดนตรี ถ้ามีโอกาสไปฟังดนตรีไทยจริงๆก็ต้องไปงานมงคล
อื ม
แต่อย่างน้อยชาชุดเนี้ยก็จะเป็น
เป็นประตูนำไปสู่
เขาก็มีโอกาสดื่มชาเขาก็ได้ฟังเพลงไทยด้วย
ดนตรีศิลปะอื่นๆโอ้โหอันนี้งดงามมากนะครับใครสนใจก็ติดตามได้ที่มังคุดคาเฟ่หรือเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานสอนศิลปะบรรเลงที่ซีคอนเดี๋ยวรายละเอียดไว้ค่อยคุยกันครับครับขอบคุณรักมากครับ
ใช่ครับ ได้ ขอบคุณครับ
ดีครับ สวยงาม